สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 นักศึกษาเทคนิคชื่อดังถูกยิงดับ 1 ราย เกิดเหตุคนร้ายยิงนักศึกษาเทคนิคชื่อดังเสียชีวิต 1 รายที่บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลกรแก้ว ซอยระนอง 2 ถนนระนอง 2 เขตดุสิต เจ้าหน้าที่ตำรวจนำโดยพันตำรวจเอกไกรเทพแพทย์รัตน์ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลดุสิต แพทย์และมูลนิธิเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบผู้เสียชีวิตคือนายพงษ์ธีระสงวนนามสกุล นักศึกษาเทคนิคดุสิตชั้นปีที่ 2 และในที่เกิดเหตุพบปืนไทยประดิษฐ์แบบปากกา ขนาดความยาวประมาณ 25 เซนติเมตร โดยผู้เสียชีวิตถูกยิงที่บริเวณหน้าอก ขณะซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อน เพื่อมารับเพื่อนอีกคนที่จุดเกิดเหตุสำหรับกลุ่มคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นประมาณ 3 คน ขับขี่รถจักรยานยนต์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน 2 คัน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ติดตามจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป น้องหยอดเด็กอุเทนที่ถูกยิงเสียชีวิตแล้ว ส่วนกรณีนักศึกษาอุเทนถวายถูกกลุ่มวัยรุ่นจำนวน 2 คนไล่ยิงเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ถูกลูกหลงเสียชีวิตด้วย คือนางสาวสริดาสินประเสริฐ หรือครูเจี๊ยบ ขณะที่ไปกดเงินจากตู้ ATM บริเวณใกล้กับที่เกิดเหตุ บริเวณถนนสุนทรโกษา แขวงและเขตคลองเตยกรุงเทพ ตามที่มีข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน นายธนสรห้องสวัสดิ์หรือน้องหยอด อายุ 19 ปี นักศึกษาชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เขตพื้นที่อุเทนถวาย ได้เสียชีวิตแล้วเมื่อวานนี้ หลังรักษาตัวมานาน 8 วัน อนุทินสั่งนายอำเภอสำรวจขึ้นทะเบียนลูกหนี้ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงการเตรียมแผนแก้หนี้นอกระบบของรัฐบาลในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ว่าในส่วนของกระทรวงมหาดไทยได้ให้นายอำเภอเรียกลูกหนี้ทั้งหลายมาแสดงตนขึ้นทะเบียนเพื่อแก้ไขปัญหา ซึ่งเราเข้าใจว่าบางทีก็ไม่มีใครกล้ามา ดังนั้นนายอำเภอปลัดอำเภอและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจึงมีหน้าที่ออกไปสำรวจความเดือดร้อนของประชาชนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหนี้นอกระบบเพื่อที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหา ส่วนจะเร่งรัดให้เป็นผลเป็นรูปธรรมอย่างไรนั้น นายอนุทินกล่าวว่าขอให้รอฟังนายกรัฐมนตรีแถลงให้พี่น้องประชาชนรับทราบในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ กองทัพอิสราเอลปล่อยคลิปตัวประกันไทย นายดาเนียล ฮาการี โฆษกกองทัพอิสราเอล ได้ให้สัมภาษณ์พร้อมเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิด ซึ่งถูกระบุว่าเป็นตัวประกันชาวไทยและชาวเนปาล ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอัลชิฟาในเมืองกาซา ประเทศอิสราเอล หลังจากถูกกลุ่มฮามาสลักพาตัวไป ในการโจมตีของกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ทางตอนใต้ของอิสราเอล โดยระบุว่ายังไม่พบตัวประกันทั้งสองรายนี้ และยังไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ขณะที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ได้มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศตรวจสอบกรณีดังกล่าว และรอรายงานที่ชัดเจนอีกครั้ง